สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำขนมเปียกปูนนะคะ จากแป้งครอบครัวตัวอกันจ้ะ อันดับแรกนะคะ เทแป้งลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ และตามด้วยกะทิค่ะ แล้วก็น้ำปูนใสค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันดีนะคะ แล้วก็เอาไปกรองหนึ่งรอบค่ะ เพราะว่าอาจจะมีเศษแป้งเศษฝุ่นติดมากับแป้งเนาะ ใครมีผ้าขาวบางก็ใช้ผ้าขาวบางได้นะคะ แล้วก็เอาไปเทเตรียมไว้ในกระทะหรือหม้อที่เราจะกวนขนมนะ จากนั้นก็มาปั่นใบเตยกันค่ะ ใช้น้ำเปล่าธรรมดาเลยนะคะ ปั่นใบเตยค่ะ ปั่นให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ เอามากรองค่ะ ปั้นด้วยผ้าขาวบางค่ะ จากนั้นก็มาปั่นใบเตยที่เหลืออีก โดยใช้น้ำที่เราปั่นไปเมื่อกี้นะคะ เอามาปั่นซ้ำค่ะ น้ำเดิม เพื่อที่จะให้ได้สีเข้มๆนะคะ ปั่นน้ำเดิมๆแบบนี้ไปจนหมดนะคะ แล้วก็เอามาชั่งนะคะ ให้ได้ตาม สูตรนะคะ ถ้ายังไม่ถึงปริมาณตามสูตรเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะ จากนั้นก็เอามากรองใส่ ส่วนผสมที่เราผสมไว้แต่แรกนะคะ แล้วก็เปิดไฟกวนได้เลยจ้า ใช้ไฟกลางนะคะ คนตลอดเวลาค่ะ คนแบบขูดก้นกระทะนะคะ ติดก้นกระทะ ขนมจะได้ไม่ไหม้นะคะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ คนตลอดนะคะ ไม่งั้นขนมจะไหม้ได้ค่ะ พอกวนได้ที่แล้วเราก็คนปิดไฟค่ะ คนให้คลายร้อนก่อนสัก ห้าถึงสิบ นาทีเนาะ เอาเหนียวๆประมาณแบบ เหนียวกว่านมข้นหวานนิดนึงอะค่ะ แล้วก็มาตักใส่ถุงแกงนะคะ ถุงแกงแปดคูณสิบสองค่ะ ตักให้เกือบๆเต็มถุงเลยนะ แบบเกินครึ่งถุงไปอะ แล้วก็มัดปากด้วยหนังยางค่ะ จากนั้นเราก็จะมาบีบใส่ถ้วยกันนะคะ ใส่ถุงมือด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะร้อนค่ะ ใส่ถุงมือกันความร้อนเนาะ ตัดปากถุงออกนิดนึงแล้วก็บีบแล้วก็ชั่งน้ำหนักค่ะ ตามที่ในสูตรบอกไว้นะ บางคนก็ทำจนชินแล้วเขาก็ไม่ชั่งนะคะ บีบเอาแบบกะด้วยสายตาเอาอะค่ะ แต่ใครที่ยังไม่ชินก็จะชั่งก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราเองก็ชั่งทุกรอบเหมือนกัน สีจริงๆของขนมจะสีสวยกว่านี้นะคะ อันนี้จะออกคล้ำๆหน่อยเพราะว่าด้วย กล้องเนาะ สีไม่สด พอบีบเสร็จทั้งหมดแล้วเราก็จะมาทำหน้ากะทิกันนะคะ ใส่แป้งลงไปในชามผสมค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ แล้วก็ตามด้วยกะทิค่ะ กะทิใครจะใช้กะทิกล่องหรือกะทิสดก็ได้นะคะ แต่ว่า ปกติแม่ค้าก็จะใช้แต่กะทิกล่องอย่างเดียวเลยค่ะ สะดวกดี แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ แล้วก็เอาไปกรองใส่หม้อที่เราจะกวนนะคะ หนึ่งรอบค่ะ หน้ากะทิจะใช้ไฟ กลางค่อนข้างไปทางแรงได้เลยค่ะ แล้วก็คนตลอดเวลานะคะ จะได้ไม่ไหม้ติดก้นหม้อเนาะ คนจนเดือดค่ะ พอเดือดแล้วก็ คนต่อสักหนึ่งถึงสองนาทีค่อยปิดไฟนะคะ พอติดปิดไฟเสร็จแล้วก็คนต่ออย่างนี้ สองถึงสาม นาทีเพื่อให้คลายร้อนค่ะ ก่อนจะเอาไปหยอดหน้านะ ส่วนหน้าขนมก็ไม่ได้ชั่งนะคะ ใช้ความเคยชินเลยค่ะ หยอดไปเรื่อยๆจนครบนะคะ พอหยอดเสร็จเราก็ไปคั่วงาต่อค่ะ คั่วงาเสร็จก็ มาโรยหน้าด้วยงานะคะ ต้องรอให้ขนมเย็นก่อนนะคะ ถึงจะปิดฝาได้ เพราะถ้าขนมยังไม่เย็นสนิทอย่างเงี้ย เรามาปิดฝาขนมจะเสียไวค่ะ เพราะว่าไอร้อนจะไปเกาะที่ฝาขนมนะ สามารถแช่ตู้เย็นไว้กินได้ สามถึงสี่ วัน บางทีก็ถึงห้าวันได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลงานของ ลูกค้าที่ซื้อแป้งของเราไปทำนะคะ จะเป็นมือใหม่ไม่เคยทำขนมเลยก็ทำได้นะคะ หรือใครที่ทำขนมอย่างอื่นอยู่แล้วก็เอาไปทำเสริม บางคนก็ขายน้ำขายอาหารก็เอาไปทำขายเสริมได้ค่ะ ใครที่ไม่เคยทำไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่เป็นนะคะ เพราะว่าปรึกษาได้ตลอดค่ะ จนกว่าจะทำเป็นนะคะ ลูกค้าเรามีขายอยู่หลายจังหวัดเลยนะคะ ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคกลางมีหมดเลยค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่อุดหนุนแป้งครอบครัวตัวอของเราค่ะ